เอานะครับ หลังจากที่เลขออก 77 นะครับ เราก็มาตามตัวเลขกันต่อนะครับที่ <coughs> กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับหลวงปู่สวงนะ มาตามพี่ทัศน์นะมาตามพี่ทัศน์ที่บ้านรุน เดี๋ยวไปตามกันครับว่างวดนี้พี่ทัศน์มีตัวเลขตัวไหนครับไปตามกันครับสวัสดีครับพี่ทัศน์
สวัสดีครับพี่ทัศน์ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมสวัสดีครับ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจาก มา 77เต็มเม็ดเต็มเหนียวงั้น เป็นยังไงฝันดีต่องวดไหมพี่
ก็เรื่อยๆครับ
อืมเกาหัวแล้ว
เรื่อยๆครับ
ครับ
ยังไงเนาะเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆแหละเกาหัวเนี่ยมีอะไรให้คิดอยู่นะ
มีฝันต่องวดไหมหรือยังไงพี่
ก็มีครับผม อันนี้ก็ให้ดูตัวเก่าก่อนเนาะบางคนก็บอกว่า
ตัวเก่าตัวเก่า
เอาเลขมาจากไหน
อืม
เอาไป ออก YouTube เอามาจากไหนอันนี้เลขคือเลขความฝัน อันน่ะคนเรา ยังไม่ตายก็ฝันทุกวันนั่นแหละแต่อยู่ที่ จะมีตัวเลขหรือไม่มีแค่นั้น
อืม
ครับ
ครับบางคนก็บอกว่าฝันอะไรทุกวันโอ้ยผมยังไม่ตายผมยังมีชีวิตอยู่
อืม
ผมก็ฝันไปเรื่อยๆแหละ แต่พอดูต่องวดฝันได้แบบนี้แบบนี้งวดผ่านมา
ครับ
ก็ฝันว่าเห็นเลข7ตัวเดียว
7ตัวเดียว
ครับ7ตัวเดียวแล้วก็ฝันว่าหลวงปู่ให้ไปขนฟืนก่อไฟที่ วัดอรุณพนาวาส แล้วพอมาก็เห็น
อืม
เลข7หมู่7กับหมู่11ก็
อืม
พันประวัติบอกว่าให้เอา11ด้วยแต่ผมก็ว่า7เขาให้โกรธแล้วก็ต้องเพิ่ม7ไปอีกหนึ่งก็เป็น 77ครับก็77กับ11ก็ตัวเดียวกัน
ครับ อืม
ครับ ตัวเดียวกันก็เลยมี132 77 120อันนั้นผ่านไปแล้ว
ครับ
ครับผ่านไปแล้วงวดผ่านมา แต่งวดนี้
นั่น <coughs> งวดวันที่16นี้
ครับก็ใส่แก้แพ้ไป2เม็ดกลัวไม่ฟัน
กลัวไม่ฝัน <laughs> กลัวนอนไม่ฝันกลัวมา
ครับ
กลัวเขามาถามไม่มีเลขให้
ครับไม่มีตัวเลขให้ก็เลยนอน หลับ อันนี้ก็ ฝันว่าหลวงปู่ให้ไปตัดหญ้า
ครับ
อันนี้การที่ผมฝันว่าหลวงปู่ให้ไปตัดหญ้าอันนี้ผมก็เงื่อนงำหลายอย่าง
อืม
พอผมฝันแบบนี้ก็ อาจจะคิดไปสองแง่สองแบบ
ครับ
แง่หนึ่งก็คิดไปตัวเลขแง่หนึ่งก็กลัวกำลังเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาจะยิงกัน
อ๋อ
อืม
อันนี้แง่ที่สอง
ย้อนแย้งกัน
ค่ะ
อืม
ครับเพราะเหตุการณ์ไม่ปกติ
ค่ะ
บางทีเรามัวแต่เกี่ยวข้าวตุ้มตามตุ้มตาม อันนี้ผมคิดไปแง่หนึ่งก็เลยตื่นมาจุดธูปบอกหลวงปู่ หลวงปู่คอยเป็นความฝันเกี่ยวหญ้าก็คือเกี่ยวหญ้า
อืม
อย่าไปถึงเหตุการณ์ตรงนั้นเลย
อืม
ครับ ก็หลวงปู่ให้ดึงเชือก เกี่ยวหญ้าแล้วก็เอามาไว้หน้า ศาลา
อืม
ครับหน้าศาลา หลวงปู่ก็จะพูดภาษาท่านดังเดิมแหละเตียงกระแสคือดึงเชือกมา
อืม
มันก็มีตัวเลขมากับเชือกแต่อันนี้ไม่ใช่เลขบินเลขลอยนะ เลขมากับเชือกที่หลวงปู่ให้ดึ
อืม
งเชือกมาอยู่ข้างหน้าศาลานี่แหละ ดึงเชือกก็คล้ายๆกับเลขที่เขาเอาลวดไปประกบเหมือนเวอร์
ครับ
เถาวัลย์
อ๋อ
ครับดึงมาแล้วมาหยุดตรง ป้ายที่เขาปลูกเสกเหรียญ6วาระ
อืม
หยุดอยู่ตรงนั้นพอดี
6 วันละ
ครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีข้างหน้าเดินก่อนคือ112มวยปี112อยู่ข้างหน้า
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับแล้วหลวงปู่ว่าเตี้ยนมวยดอลบอลตุกสมอคือให้ดึงมา <coughs> ตรงว่าว เห็นไหมว่าวข้างหน้า
ครับ
ครับดึงมาตรงว่าวผมก็เลยเอาเลขในที่เขียนไว้ในว่าวทั้งหมดมาเลยถ้าเราจะเอา10กลัวออก20ก็เลยเอามาทั้ง4ชุด
อืม ครับ
ก็อาจจะเยอะหน่อยงวดนี้
ก็เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชม
ครับก็เป็นความฝันให้เป็นแนวทางเนาะ ฝันแม่ทุกงวดนั่นแหละ
แปลเป็นยังไงตีเป็นยังไง
ฝันมากับ เลขมากับ
มาแล้ว
อ่ะมาดู
เชือกนะคะ
6ที่ผมไม่เขียนคือ6 2ตัวเนาะ
หกสองตัว
6 2ตัวมา2ตัวก็คือ62นั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่66 62แต่ผมก็ต้องเขียนหมด
อืม
ครับเพราะดึงมาแล้วมันติดมากับเชือก
ครับ
แล้วมาจอดดูตรงป้ายตรงป้ายนั้นก็จะมี6ตัวเดียวคือ6วาระ
อืม
ครับ ก็เลยเอา6 6 2ตัวก็หลวงปู่ให้เป็นปริศนาก็ตีไป62ด้วยแต่ผมไม่เขียนแค่นั้น
ครับ
ก็ขอโชว์แค่นี้
ไม่เยอะนะครับอันนี้ไม่เยอะ
ขอโชว์แค่นี้
ครับ
921
เบิ้ลอีกแล้วครับท่านผู้ชม
92166
402
เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลอีกแล้ว
อ่ะ พิทัศน์ไอ้
45ตรงนั้น
มือบังเลขห้า
มือบังค่ะมือบัง45
ออกไปแล้ว45
ฮะ
เมื่อคืน
ปิดไว้
ออกไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อเลยปิดไว้
โอ้
<laughs> 45
เพราะมันออกไปแล้วเมื่อคืนนะ
อ่า
อืม
ครับ
อ่ะ
ครับเมื่อคืนออกลาวไป45แต่
ออกอีกได้ออกอีกได้
อ่า
ถ้าที่ผมชี้ลูกศรก็คือทั้งบนทั้งล่างเลยแหละ54กับ86อะไรนี่แหละ
ครับ
ครับ
อันนี้
อ่ะพิทัศน์
เลขความ
66
หันมันนิด
ฝัน
จะกลับเป็น9ไหมนี่พี่
นึง
เลขความฝันที่ทัด
ทัศน์ ไม่แน่นะเนาะ
ครับ ก็ได้พี่
ครับ
อืมก็ได้อีกแล้ว
ก็ได้ <laughs> ไม่แน่นะอาจจะเป็น99 ก็ได้นะ
แต่ลุ้น มุมมองของแต่ละคน
ก็อันนี้ก็ขอให้ แล้วก็112
หกหกหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ 112 ที่มากับเชือก
หก หกแล้วก็112 ที่มากับเชือก
ครับที่มากับเชือกแล้วทำไมผมถึงเอา6 2ตัวทำไมผมถึงเอา2ตัวผมก็เลยตัดออกมาปุ๊บ6 1ก็ออกไป6ก็ออกไปก็คือเอา612ก็คือแบบนี้ที่ผมชี้ลูกศร
หนึ่ง อืมก็เลยเป็นแบบนั้น
จะได้เขียน
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อแนวทาง
ให้มอง
ครับ
แนวทาง
แนวทาง
ครับ
เท่านั้น
แนวทาง
ใครไม่ชอบก็ผ่าน
ครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านถ้าใครไม่ชอบด่าผมด่ากลับ
แนวทางความฝันนะคะความฝันที่ทัดเด้อ
อืม อืมอืม
<laughs> ถ้าสมมุติว่าผมให้ตัวเลขแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าคนดูเยอะเท่าไหร่
ครับ
ผมก็ไม่รู้ และตัวเลขที่หลวงปู่ให้มาผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
ครับ
ถ้าท่านชอบท่านก็ดูไป ถ้าชอบตัวเลขเอาคนที่ชอบดีกว่าเนาะถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆไป ไม่ใช่ไม่ชอบแล้วก็ ปรกประโปรยปลายมาอันนั้นจะบาปตัวเองแล้วผมไม่ได้ยินด่าเจ้าของตัวเอง ครับเพราะผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ผมไม่ลบหลู่ใครอยู่แล้ว ครับ เลขกระท่อมละสังขารจะเป็นเลขปริศนา เลขบุญ เลขการศรัทธา ครับ แต่ดังไม่ดังอันนี้ผมไม่รู้เพราะผมจะอยู่เงียบๆดีไม่ดีท่านมาอาจจะไม่เห็นผม ครับถ้ารู้ว่ามาก็เปิดแน่นอน <laughs> ก็ประมาณนี้ 92166 แล้วก็ 402 ที่ผมชี้มาแบบนี้ก็คือ 1 2
ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์มาก ๆ เลยครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันไม่ใช่ดูแล้วก็
เจริญสุข
โปรประโปรยปลาย ก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งนะพี่ทัศน์สุดท้ายนี้นี่นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับก็มี 9 2 1 6 6 4 0 2
แล้วก็จับขึ้นจับลงนะ
อ่า
261 162
1 0 6 2
ครับ
แต่ว่าน่าสนใจ 49 ตัวเดียวเนี่ย
49
มันไม่มีตัวกลาง
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ